สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ มื้อนี้อากาศหนาว แต่ว่าก็ยังมีแสงแดดให้สดชื่นแน่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วฝนจะตกลมจะแฮง มื้อนี้ก็ลมแฮงคือกันค่ะ แต่ว่าก็ยังดีที่ว่ามีแดดแน่จักหน่อยนะคะ หน่อยก็ยังดี ดีกว่าบ่มีเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguy ก็สิมาเว้าสู่กันฟังเรื่องชีวิตของ Wilaiguy นะคะ ว่าประสบการณ์ อยากมาเว้าเป็นอุทาหรณ์ เป็นวิทยาทาน ให้กับคนที่กำลังเจอเหตุการณ์คือ Wilaiguy ตอนนี้นะคะ ก็ถ้าฟังเรื่องราวของ Wilaiguy แล้วก็อย่าท้อนะคะ ก็คิดเสียว่าอย่างน้อยก็บ่ได้มีแค่เฮาที่เป็นแบบนี้นะคะ Wilaiguy เจอเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนเริ่มมา เว้าถึงว่าตัว Wilaiguy เองเคยเจอ หรือเคยมีครอบครัวแบบนี้บ่ Wilaiguy บ่เคยมีนะคะ นี่คือครั้งแรกที่ Wilaiguy ตกลงแต่งงานกับสามีแล้วก็มาอยู่ นี่แหละคือครั้งแรกที่ Wilaiguy แต่งงานจดทะเบียนสมรส โดยจริงแล้ว Wilaiguy บ่ได้จัดงานแต่งงานนะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินพอสิไปจัดงาน เพราะว่าจัดงานมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายหลาย ก็คือที่ Wilaiguy เคยบอกหลายๆคลิปแล้วว่าสามี Wilaiguy บ่ได้เป็นคนรวย แล้วก็มีลูกติดอีกสองคน ในการที่มีเด็กน้อย ค่าใช้จ่ายมันก็หลายมากค่ะ สารพัดสารเพ แต่หลายอย่างนะคะ บอกง่ายๆว่าหลายอย่าง และทุกสิ่งทุกอย่างที่ Wilaiguy เคยบอกให้ฟังว่าสามีเป็นคนจ่ายนู่นนี่นั่นในครอบครัวนะคะ ในการ คืออาหารการกิน คือบางส่วนคันบ่แม่นอาหารไทยค่ะ ถ้าเป็นอาหารไทย Wilaiguy ก็จะเป็นคนจ่ายเอง เพราะว่าสิให้แฟนเพิ่นมาจ่ายทั้งอาหารไทย ทั้งอาหารสัปดาห์ เพราะว่า Wilaiguy กินอาทิตย์หนึ่ง ครอบครัว Wilaiguy ก็จะไปซื้ออาหารประมาณเทื่อหนึ่งสองเทื่อจั่งซี้นะคะ จะบ่ไปดุ เพราะว่ามันก็บ่มีกำลังพอสิไปซื้อดุขนาดนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละเทื่อแต่ละรอบที่ Wilaiguy ไปซื้อกับข้าวก็จะเป็นหลายนะคะ ซื้อมาไว้หลาย และเด็กน้อยก็เริ่มใหญ่ขึ้น ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น ไส ถ้าไผอยู่ต่างแดนก็จะรู้เนาะค่ะว่าค่าครองชีพตอนนี้แพงมาก ของขึ้น แต่ว่าค่าแรงก็อยู่คือเก่า จั่งซี้เนาะค่ะ หลายๆคนก็ทำงานที่ว่าทำงานประจำหลายชั่วโมง เขาก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำ 8 ปอนด์กว่าจั่งซี้นะค่ะ แต่เว้าถึงว่า Wilaiguy ก็บ่ได้เฮ็ดงานประจำ ก็เฮ็ดเป็นงานที่ทำความสะอาด มันก็หนักแน่ ถ้าทำความสะอาดนี่คือว่า เขาก็จะจ้างเป็นรายชั่วโมง ชั่วโมงละ 10 ปอนด์ ค่าทำงานรายได้ก็คือฟังก็คือสิดี แต่ว่าการใช้จ่ายก็แพงคือกัน แล้วรวมกับที่ว่ามีคนมาคอมเมนต์นะคะ Wilaiguyก็บ่ได้มาเว้าในทางที่บ่ดี แต่เว้าถึงว่าแต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกันได้ แต่ละคนแต่ละครอบครัวก็บ่คือกันนะคะ แต่ละคนเจออาจจะเจอครอบครัวบ่ท่าแต่ว่าคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ บางคนก็เจอครอบครัวดีพร้อมไปทุกอย่าง แต่ว่าบางคนก็สิมีทุกข์มีสุขปะปนกันไป ก็คืออย่างเช่นโต Wilaiguy Wilaiguyก็มีทุกข์มีสุขปะปนกันไป แต่บางเทื่อมันก็มีเรื่อง บางเทื่อนี่สมมุติว่าเหนื่อยๆนี่ไผเป็นแน่ที่แบบว่าเวลาเหนื่อยๆนี่ บางสิ่งบางอย่างยิ่งเฮาอยู่ต่างแดน บางคนจะบอกว่า เออ หานั่นหานี่มาเฮ็ด จะบอกว่า Wilaiguyน่ะบ่ได้อยู่ซื่อๆ แต่ว่าบางเทื่อมันก็มีความเหงาอยู่นั่นนะคะ มันเว้าบ่ถืกค่ะ เพราะว่าด้วยความที่อากาศอยู่นี่จะบ่ค่อยมีแดด หนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามีแดดนี่มันเฮ็ดให้เฮาสดชื่น ไผมีความรู้สึกแบบนี้แน่ มันคล้ายๆคือถูกหวยเลยเด้อค่ะ คือตอนนี้นี่มีความรู้สึกว่าบ่เหงา บ่เศร้า บ่หยังจั่งซี้ ถ้าเป็นอากาศแบบว่าครึ้มมาปึ๊บ ฝนทั้งฝนทั้งลมทั้งครึ้ม ส่วนมากแล้วอยู่นี่ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวจะเป็นประจำ ถึงสิหน้าร้อนก็เป็นนะคะ ไอร์แลนด์เหนือ เพราะว่ามันอยู่ทางเหนือเนาะค่ะ อาจจะเกี่ยว แต่ Wilaiguyก็บ่ฮู้ เพราะว่า Wilaiguyก็เพิ่งมาอยู่นี่แหละ เพิ่งมาอยู่บ่ Wilaiguyก็อยู่นี่ประมาณได้ 7 ปี 8 ปีแล้วมั้ง 7 ปี 7 ปีกว่านี่แหละ ประมาณ 7 ปีนี่แหละค่ะ Wilaiguyก็จำบ่ค่อยได้ดอกค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น คันเขาเจ้า หลายคนจะบอกว่า หานู่นหานี่เฮ็ด จะบอกว่าเฉพาะแต่งาน Wilaiguy แล้วก็ยะ YouTube แล้วก็งานบ้าน Wilaiguyก็บ่ได้ว่างดอกค่ะ <laughs> ไผที่ว่าเฮ็ดคือ Wilaiguy เนี่ย คือ Wilaiguyจะเว้าให้ฟัง เว้าสู่กันฟังนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟัง บางเทื่อมันก็มีโมเมนต์แบบนี้เนาะค่ะ มีโมเมนต์ที่แบบว่าหงุดหงิด หงุดหงิดอารมณ์เสียเวลาเฮาเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าเฮาบ่เหนื่อยมันก็เป็นเรื่องที่บ่ได้ใหญ่หลวงอิหยังที่สิมาคิดว่ามาจ่มมาหยังให้ท่านผู้ชมได้ฟัง แต่เว้าถึงว่า การอยู่ต่างแดนเนี่ยมันมีอิหยังที่บ่ได้ทุกคนนะคะ Wilaiguyบ่ได้เว้าทุกคน เพราะว่าบางคนเนี่ยจะบอกว่า เจอสามีดี หลายคนก็เจอสามีดี แต่การเปรียบเทียบเนาะค่ะ Wilaiguyเคยผ่านหยังมาหลายอย่าง แล้ว Wilaiguyรู้สึกว่าคัน Wilaiguyจะเอ่ย Wilaiguyเคยคิดนะคะว่าบางเทื่อเวลา Wilaiguyไปฟังคนอื่นน่ะ เวลาที่ Wilaiguyไปฟังคนอื่นเว้าเรื่องสามีนู่นนี่นั่น บางเทื่อ Wilaiguyก็คิดว่า Wilaiguyอยากเปรียบเทียบว่าสามีเฮา เออ พอเฮาไปฟังคนอื่นแล้ว รู้สึกว่าเฮาก็ยังเจอ เฮาก็ยังมีสามีที่ยังพอเข้าใจเฮา แต่บางเทื่อบางสิ่งบางอย่าง มันก็ยังมีที่เรื่องให้เฮาคิดว่า เป็นหยังเฮาต้องเจอแบบนี้ แล้วเรื่องที่ว่าบอกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนถ้าอยู่ไม่ได้ก็เปลี่ยน เว้าอีหลี Wilaiguyที่ Wilaiguyเฮ็ดคลิปมาจากคลิปก่อนๆ Wilaiguyเว้าให้ฟังแล้วนะคะว่า Wilaiguyเปลี่ยนมาหลายคน เปลี่ยนมาหลายคน เปลี่ยนเพราะอะไร เปลี่ยนเพราะว่าคนนี้รู้สึกว่าบ่ดี คนนี้รู้สึกว่าเจ้าชู้ คนนี้รู้สึกว่านอกใจเฮา มันบ่ใช่ มันบ่แม่น แต่สิ่งที่ Wilaiguyคิดว่าเฮาต้องได้ดีกว่านี้ แต่เฮาต้องได้ดีกว่านี้ เฮาต้องบ่ต้องรวย บ่ต้องรวย แต่มีความรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียง แต่บางเทื่อมันก็เป็นอย่างที่ Wilaiguyต้องการ แต่บางเทื่อมันก็มีความรู้สึกว่า คือ Wilaiguyไปทำงานเนาะค่ะ คืออย่างเช่น Wilaiguyไปทำงาน ลูกสาว Wilaguyเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าใจนะคะ เพิ่นเฉยๆ เพิ่นสิเล่น เพิ่นสิกินอิหยังซี้ เพิ่นก็เฉยๆ ถ้ายิ่งรู้สึกว่าแม่เหนื่อย แม่หยังจั่งซี้ เพิ่นก็สิบ่มากวน แต่มีโมเมนต์หนึ่งที่แบบว่ามีความรู้สึกว่ามันเว้าแล้วก็แล้ว ไผเคยเป็นแหน่ บ่แม่นว่าเฮาบ่เว้า แต่เฮาเว้าแล้วมันก็ยังคือเก่า จะบอกว่าเรื่องแค่นี้ บางเทื่อบางสิ่งบางอย่าง หลายๆ คนก็สิเจอคือกัน บางคนก็อาจจะบ่เจอ บางคนก็จะบอกว่า โอ๊ย สามีฉันจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นว่าจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง แถมบ่ให้ไปทำงาน ในกรณีนี้คุณก็คือโชคดีนะคะ คุณโชคดีที่คุณเจอสามีที่จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้ แล้วก็บ่ให้เฮ็ดงาน แต่ Wilaiguyก็บ่ได้ไปรู้เรื่องเขาเนาะค่ะ อันนี้คือเขามาคอมเมนต์ อันนี้ก็คือความโชคดีของเขา Wilaiguyก็ดีใจนำ แต่บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นบางคนที่เขาเจอ บ่ได้เว้าถึงคนคนนี้ที่เพิ่นมาคอมเมนต์นะคะ ถ้าสมมุติว่าบางคนที่คิดว่า สามีแม่บ่ให้ไปเฮ็ดงาน สามีรวย แต่สามีเอาเงินให้เจ้าไว้ในกระเป๋าบ่ ไว้เป็นตัวของเจ้าเองบ่ เข้าบัญชีของเจ้าเองบ่ บ่แม่นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือ Wilaiguyอยากให้ฟังดีๆ ว่า Wilaguyอยากเป็นแนะนำเป็นวิทยาทานเนาะค่ะ แต่สำหรับคนที่เพิ่นเจอสามีที่ดีๆ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เตรียมพร้อมให้ทุกอย่างแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีของเขาไป แต่ถ้าสมมุติว่าเจอในกรณีที่แบบว่า สามีให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สามีจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง สามีไม่ให้ทำงาน แต่เงินในกระเป๋าคุณมีไหม ในเงินในบัญชีมีบ่ ถ้าสามีบ่ให้เฮ็ดงาน เพราะว่านี่คือ ถ้าสมมุติว่าบ่มีสามีขึ้นมาสิเฮ็ดแบบใด อันนี้ Wilaiguyบ่ได้มาเว้า เพราะมาเว้า อันนี้ถึงคนคอมเมนต์เด้อค่ะ ถ้า Wilaguyบอกผิดประการใด Wilaguyก็ขอโทษขออภัย แต่ว่า Wilaguyอยากมาแนะนำถึงเรื่องที่ว่า มีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง เป็นหยังคือ Wilaguyก็ต้องดิ้นรนคือกัน สามีบอกถึงว่าสามีบังคับให้ Wilaiguy ไปทำงานบ่ สามีบ่ได้บังคับให้ Wilaiguy ไปทำงาน สามีเลี้ยงได้บ่ สามีเลี้ยงได้ แต่เราจะอยู่กับที่แบบนี้เหรอ ถ้าบ่มีสามี อันนี้เว้าถึงตัว Wilaiguy เองนะคะ ถ้าสมมุติว่าบ่มีสามีขึ้นมา สิเฮ็ดแบบใด นี่หนึ่งคือ Wilaiguy ขับรถบ่เป็น Wilaiguy ก็ต้องหัดแล้วนะคะ แต่ Wilaiguy บ่ได้กลัวในการสิออกไปเผชิญกับโลกภายนอก เพราะว่า Wilaiguy กล้าที่สิไปเฮ็ดงาน ตอนนี้ Wilaiguy คิดคือว่าอยากรับงานหลายๆ อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าหน้าหนาว ยังหน้าหนาว ยังคนบ่ค่อยเที่ยวปานใด มันก็จะเป็นแบบว่าอาทิตย์หนึ่งสามมื้อ สี่มื้อจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าที่จริงแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากเฮ็ดงานหลายๆ มื้อจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Wilaiguy ก็มาจ่มให้ฟังส่ำนี้แหละค่ะ แต่ว่าคลิปหน้าก็มาฟังกันใหม่ว่า Wilaiguy อาจจะเว้าวกวนไปมาแหน่จักหน่อย เพราะว่ายังบ่รู้ว่าเป็นหยังมื้อนี้ คือเวลาเว้าออกมาคือมันเป็นเหนื่อยๆ จั่งซี้นะคะ เลยคิดออกแหน่บ่คิดออกแหน่ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้ามาฟังกันใหม่นะคะ ว่า Wilaiguy สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ชีวิตของเจ้าของเรื่องอีหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย